ครับ
เอวอ่ะ ครับ
อ่าครับครับกำลังไปฮะกำลังไป ใช่น้องๆทีมงานเซเว่นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
ลึกเนี่ยลึกเนี่ย
เดี๋ยวพาออกไปฮะ
เลี้ยวขวาหน่อยไปเลี้ยวซ้ายหน่อย
ขึ้นน้องอยู่ด้านหน้าเลยฮะมีใคร น้องขยับมาด้านหน้าได้ไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคว่ำไม่ไม่ไม่คว่ำ น้องๆพนักงานของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ได้ติดอยู่ในร้านนะครับ น้ำขึ้นมาแบบเวยขนาดนะครับ แล้วน้องอ่ะ ก็คือล้นนะครับนี่น้ำไปอยู่ที่ร้านโลตัสข้างๆบ่สามารถที่จะออกมาได้นะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาจากบ้านเลย นะครับตะกี้ อยู่ที่สะพาน นะครับสะพานนวรัตน์นะครับพอดี เสื้อผ้าเปียนะครับก็เข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้านะครับ แล้วก็ได้รับการประสานงาน จากน้องผู้หญิงแห่งคนหนึ่งนะครับว่ามีเด็กๆจำนวน สี่ถึงห้า คน นะครับ ติดอยู่ บ่สามารถออกมาได้นะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะเลิกครับ
น้ำเชี่ยวตัวเอง
น้ำเชี่ยวน้ำไหลแหงตัวเองนะครับตอนนี้ก็ผมก็ได้นำเรือนะครับ อันนี้เป็นเรือพายนะครับ เป็นเรือพาย
โลตัสนู่นสีเขียว
โลตัสอันนั้นอ่ะ
อ่า
ครับเรือพายนะครับดูกระแสน้ำฮะอันนี้ผมอยู่หน้าตลาดเอ่อสันปะคอย เป็นประตูค่ายด้านหลังของกาวิระนะครับอันนี้กระแสน้ำจะค่อนข้างจะแห้งเลย นะครับ กระแสน้ำค่อนข้างจะแห้งเนี่ยฮะมากับทีมงานนะครับ ด้านหลังแหมหนึ่งลำนะครับ มาครับนะครับ น้องๆที่ติดอยู่ทางในนะครับ ออกไปด้านนอกนะครับเพราะว่าอันตรายครับอันตรายน้ำค่อนข้าง
แห้งขนาดเด้อนะแห้งขนาด
จะไหลแห้ง
ระวังต่อตัวเด้อ อยู่กลางอยู่กลาง
ไปครับกลาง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 
อยู่กลาง
เออระวังไว้ ครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะนำออกไปนะครับ จังหวัดอะไรตอนนี้ก็จังหวัดเชียงใหม่ครับบ้านผมเองฮะต้องจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนกัน
โอ้ยลึกไปจริงๆเฮ้ย
ลึกอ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 ยู่ประมาณอกก็ถอดกระเป๋าไหม
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณอกเลย
เอาเอาเอาให้คอกำ
ครับผม
โอ้เปิดเปิดมันออกไปได้
ลึกออกไม่ได้ออก
เปิด
ออกมาได้มันลึกเลย
โอ้ย
ครับ
เอวอ่ะ ครับ
อ่าครับครับกำลังไปฮะกำลังไป ใช่น้องๆทีมงานเซเว่นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
ลึกเนี่ยลึกเนี่ย
เดี๋ยวพาออกไปฮะ
ดูดูในในดูในตลาด
นี่ครับ นี่ตลาดน้องหอย โอ้ยมืดเลยนี่ฮะ ไหนนี่ไง
เดี๋ยวนะเรามีมีมีท่อก่อนตรงนี้เดี๋ยวนะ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 เรือ
เดี๋ยวโอ้ยนี่ลึกลึกลึกระวังระวังดึงเอาเชือกดึงเชือกไว้ก่อนผม
เรือหนึ่งเรือหนึ่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับรอ
ดึงดึง
เชือกยาวเชือกยาว เชือกยาวเชือกยาว
เดี๋ยวนะ น้อง
ทั้งหมดกี่คนห้าคน เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะกำลังจะลากเข้าอยู่ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลากไปผูกกันนู่นเลย แล้วดูวัดระยะตรงนี้ก่อนลึกก่อน
ลึกลึก
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ลึกก่อนมาพอตรงนี้
ได้อยู่โอ้โหอันนี้นี่ตื้นนี่ตื้น อ่าขึ้นเลยค่ะ
มาโอเคทยอยกันขึ้นกันทีละคนขึ้นทีละคนเลย มืดหน่อยนะครับตอนนี้ ขึ้นขยับมาด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ ครับ
ออก
ออกออกเส้นนี้เลยก็ได้พี่
เลี้ยวขวาหน่อยไปเลี้ยวซ้ายหน่อย
ขึ้นน้องอยู่ด้านหน้าเลยฮะมีใคร น้องขยับมาด้านหน้าได้ไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคว่ำไม่ไม่ไม่คว่ำ
หรือว่าพี่พี่จะขึ้นหรอพี่ต้องขึ้นดิน้องอ่าน้องอยู่ตรงข้างน้องนี่เลยเอออ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้ได้อ่ะ
เฉลี่ยน้ำหนักดีๆนะ
ได้ได้ได้โอเค
อ่า
หนึ่ง
เวลาเวลาเวลาเอาเอาเรือสวนน้ำอ่ะ
ลองโทรศัพท์นะ
เขาเอาถอยนะเอาแบบเอาปลายเนี่ยเขาเขาอยู่ตะปลายเนี่ย
ส่งบอกลา
เออ
แล้วปล่อยปล่อยไปอ่าอ่าปล่อยไปปล่อยไปไป
หนึ่ง
นั่งได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เป็นลายคุณนะ มันนั่นนะ
ไอ้ปุ๊กำเนิดเฮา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 ไปอ่ะนะเฮาปล่อยลอยไปนะ ไปเลยไปเลย
ต้องไปแบบนี้
ตอนมาตอนมาให้ทวนนะมัน เหนื่อย
โอ้ของมันมาป้อกันเนี่ยแล้วอ่ะ
ก็ค่อยไป ดูฮะ นี่ครับ ออกมาแล้วครับน้ำน้ำจุดนี้จะลึกเป็น ลึกลึกเลยน้องน้องน้อง ค่อนข้างจะลึกเปิงละออนที่ออกมาไม่ได้ แถวไหนครับอ่าแถวด้านหลังค่ายกาวิระครับด้านหลังนะฮะค่ายกาวิระครับ ก็ค่อยดึงเอ่อ กระชากไว้ครับ
เบาเบาแล้วน้ำน้ำเบาแล้ว
โอเค
อันนี้ทำไมหนองหอยนี่
ครับผมนี่ก็เดินทางออกมาจากบ้านเลยนะครับสารปี
หมุนก็ได้เนี่ยไอ้ฟุ้งมาเลย
น้ำมัน
สารปีเลย
ไอ้ฟุ้งฟุ้งน้ำเบาละพี่
ไปเลย
ไปหมุนเลยก็ได้
หมูยะ
อืม
อุ้ย
อะไรนะฮะ
จอดไว้ที่สูง แถวแม่คอมไอ้พญานาคที่ท่วมหมดเลยนะ
เก็บกระบะ
ท่วมเยอะเลยนะ เราปิ้นนะท่วมแล้วครับ
ท่วมก็รถมันขนาดนี้เลยกะ
แอบซ้ายหน่อยระวัง
เอามันเรือไฟฟ้ามันมีเสียง
ก็ก้อยต้องเบรกเลย
ตะกี้ยายถ้ามันท้องอย่างหัว ตะกี้ยายถ้าท้องอย่าง
เอามือสองมีไหม
ไม่ได้นะฮอ ฮอหมูยะ
ครับผมเดี๋ยวก็ผมจะพยายามนะครับจะ ช่วยเหลือนะครับ คนที่ติดค้างอยู่ทางในที่ไม่สามารถออกมาได้นะครับเอาเป็นทีละเคสละเคสไปลง ครับผมเพราะว่าเรืออ่าตัวนี้จะไม่มีเครื่องยนต์นะครับเป็นเรือลากจูง
เรือไฟฟ้า
ครับอันนี้เป็นเรือ ลากจูงครับสวัสดีทั้งสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดท่านครับ ครับผมออกมาแล้วครับน้องๆนะตาสดใสกันนี่อยู่ด้านหลังนี่เลยฮะ รอนานไหมครับ มาปิดไฟเลยก็ได้ ต้องรอนานกันก่อน มุจจาก่อนไข่
รู้จักค่ะ
ไข่เอ้ย
ไอเสม
ไอเสมหน้า
ดูรถคันนี้ดิรถคันนี้จะมิด
ไหน
ตอนแรกจะเอาลุงชัยมาแล้วนะ
ครับผมเด็กๆยังจำได้อยู่นะครับ
อันนี้รถเหรอ
รถรถสินี่ไงรถจมไปแล้ว ดูฮะ
รถมันขี่ได้กว่านี้
จะมิดแล้ว
แล้วแต่ก็ออกไปข้างนอกแล้วแต่ก็
จะมิดแล้วนะครับ
ไปยังไง
อันนี้น้องๆไปรับตัวไปแล้วนะครับ
มาขำตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
พนักงานเซเว่นนะครับ ที่ ขึ้นขอความช่วยเหลือนะครับผมก็
รถเปิ้ลแต่มีอย่างก็ หน้ากรุงไทย
ผมก็ได้ลงขอความช่วยเหลือทางด้านของเพจนะครับแต่ว่าติดต่อ
โอ้ถึงเอวเลยกะ ออกมาได้แล้วค่ะ
นะครับ
ตอนที่จอดกันยังข้างถนนนึกออก
ทีมไหนเปิ้ลมาว่างเลยติดต่อทีมไหนเปิ้ลมาว่างเลยนะครับ
อยู่หน้ากรุงไทยอ่ะ
มีสีขาวๆรถเลยนะ รถสีขาว แม่กรุงไทยที่แทบแบบมันเลิกขนาดนั้นจ้ะ
มันลึกมันลึก
เพราะมันสูงเนาะ ที่น่ะ
ที่ไหนครับอ้ายอ่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เส้นสันปะคอย
เส้นสันปะคอยฮะ ตอนนี้ก็ มาครับน้องๆนะครับขึ้นเรือเดินทางออกมาแล้วฮะ น้ำค่อนข้างจะลึกครับดู ด้านในจะลึกกว่านี้ อันนี้จุดที่ไฟเป่งแล้วนะครับ ไออยู่ใกล้เหตุการณ์อ๋อผมไม่ได้อยู่ใกล้เหตุการณ์นะครับแต่กี้ผมอยู่ที่สะพานนวรัตน์แล้วทีนี้ผมก็ เข้าบ้านไปแล้วอาบน้ำอาบท่าแล้วนะครับแล้วพอดีก็มี น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตักเข้าไปทางด้านของเพจนะครับแล้วทีมงานหรือว่าแอดมินนะครับก็โต้ตอบอู้โต้ตอบกันอู้โต้ตอบกันนะครับก็เลยฮู้เลยว่า น้องเปิ้ลอยากได้ความช่วยเหลืออยากจะออกมา อยากจะออกนะครับ ผมก็เลยให้แอดมินติดต่ออู้ประสานกันแล้วก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือ นะครับไปยังหน้าเพจนะครับโพสต์ขอความช่วยเหลือไปยังหน้าเพจแต่ หลายๆทีมงานหรือว่าชมรมก็ติดต่อเข้ามาติดต่อเข้ามาแต่ว่าเปิ้นอยู่ห่างไกลครับอาจจะอยู่สัมปะตองพ่องหางดงพ่องอยู่คนละจุดอยู่คนละที่ นะครับเพราะว่าเปิ้นต่างคนต่างช่วยเหลือ เพราะว่ามันความเดือดร้อนมันเป็นวงกว้างครับ เป็นวงกว้างผมก็เลยโทรฮ้อง น้องๆ โทร โทรฮ้องน้องๆทีมงานนะครับเอาเรือขึ้นเลย เรือลำนี้กำลังซื้อ
ขังตั้งแต่หกโมงเมื่อเช้าแล้ว
โอ้น้อง
กำลังซื้อนะครับ
น้องน้องเขาอยู่ตั้งแต่หกโมงเมื่อเช้าเรา
เรือลำนี้กำลังซื้อแล้วข้าวน้ำกินกันหรือยัง
กินแล้วค่ะ
อ๋อกินแล้ว
กินข้าวเซเว่น
กินในเซเว่นเลยโอ้ยครับผมอันนี้ติดอยู่ในนั้นกี่โมง
ตั้งแต่กี่โมง บ่าย
บ่ายเลย
อันนี้เข้าตั้งแต่หกโมงเมื่อเช้า
โอ้ย ครับ
บรรยากาศเซเว่นไปได้กี่ข้าวอีก
เนี่ยฮะ
ยืมรถมาใช้กันได้
ออกทางไหนออกทางนี้เนาะผมว่าออก
เอานี้เลยเอานี้เลย
ไหน
เอาเราเนี่ย
ถ้าตรงนี้มืดเลยไปซ้ายบ่
ใช้เลยอ่ะใช้เลยอ่ะ
โอเค
ไปไปขวาไปได้
อะไร
มันจะคว่ำก่อน
ไม่ไม่มีไม่มี
ย้อนหน่อยพี่เปียง
เดี๋ยวนี้น้องเขาจะไปตรงไหน
เอาเอาไปลงตรงจุดข้างนอกที่น้ำบะหมี่น้ำเนาะ
ต่อต่อไปเขาจะไปที่นี่กันเห็น
ไปไหน ตรงไหน
ไปไหนอ่ะ
ตรงไหนคอนโด ก็จะลงตรงที่เดียวกันหมดเลยเปล่า
ค่ะมันเดินไปได้ไหมคะ
ไม่ ลุงก็ไม่รู้อ่ะ สันปะคอยเจ้าอยู่แถวไหนสันปะคอยฮะสันปะคอย มอเชียงใหม่ท่วมกับเจ้ามอเชียงใหม่บาบะท่วมอ่ะเพราะอยู่ห่างจากเส้นแม่น้ำปิงพอสมควร ครับ ครับผม
คุณมันถ่วงน้ำอ่ะถ้าจะนักอยู่
หนองหอยรอดไปได้ไหมปิดถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านหนองหอยแล้วฮะ คนข้างหลังเพื่อนหนูเองค่ะโอ้ยครับผมนะคนไหนฮะดูเอง
แล้วก็ความรู้ค่ะ
เนี่ยเด็กๆมีทั้งหมดห้าคนนะ เด็กๆมีทั้งหมดห้าคน ดูมอไซค์คันนี้
อู่รวยอ่ะ
เข้าบ้านหมดเลยอะ
เตือนมาไป
อัมพรแก๊สนะฮะ
มันเสียสักน้อยนะ
ถ้ามันมาตั้งแกงพืชมาตั้งหม่อนแกมมาตั้งไอ้วงแยงคือแน่นอนเชียงดาวเนี่ย ถึง
ไปกันต่อเลยครับ
ขายถ้าล้วงนะ
น้ำ
หัวรอด
ไหลเข้าท่วมนะครับเป็นบริเวณ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ในพื้นที่โดยรอบของจังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับผมขอบคุณครับ ไอ้เซมไปกัดก้อมแถวไหนครับแถวสันปะคอยครับ แยกหมอวง
อืม อืม
พี่เสมอยู่แถวไหนสันปะคอยครับ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงตีสี่แล้ว น้องอยู่ประตูเชียงใหม่จะไปทำงานหนองประทีปไปได้ไหมน่าจะมาได้น่าจะต้องอ้อมเลยอ่ะ อ้อมโลกเลยอ่ะวงแหวนรอบที่สองก็ใจมาได้อ่ะ ถนนมหิดลก็ปิดถนนนะครับ มันก็จะต้องใช้บังคับเพื่อใช้เส้นไอ้วงแหวนรอบที่สาม นะครับ ระวังไฟรั่วด้วยครับผมขอบพระคุณครับอันตรายครับผมขอบคุณฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงพยายามระวังไฟฟ้ารั่วกระแสไฟฟ้านะ วิ่งเส้นกลาง สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยสิบเจ็ดท่านนะครับ ที่ยังอยู่กับผม และทีมงานนะครับ ไอ้เสมลึกกี่เมตรแต่กี้ลึกก็ประมาณเกือบหน้าอกนะครับ เกือบหน้าอก ระดับน้ำเท่าไหร่ระดับน้ำมันบัดเต้ากันครับ ระดับน้ำบางจุดก็ลึกบางจุดก็ประมาณหน้าขาครับผม
คนนี่แหละ
ดูรถเครื่อง ระวังมันไปฟาดรถมันนะ ระวังมันฟาดรถมัน เนาะมันโลดกันอะไรเงี้ย ปล่อยมันไปก่อนนะ
เออ
ฮะ
น้ำแห้ง น้ำแห้งขนาดนี้
ฮะ
เออ แป๊บแป๊บ น้ำแห้งขนาด เจ้าได้แล้ว
แซวสันติธรรมท่วมก่อนมาแน่ใจนะครับสำหรับสันติธรรมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนละเส้นนะครับอยู่คนละจุดครับผมมามีข้อมูลนะครับผม ตั้งใดครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ ไปไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ
ท่องเที่ยวอ่ะ เออรู้เหรอ
อันนั้นเรือว่ารถที่มาทุกคนอ่ะ
รถกันเหลืองแล้วกัน ใช่บอก คงปิ้นอย่างนี้
อันนั้นน้ำอย่ามาแตกกันอ่ะ โอ้โหโอ้โห ปล่อยมาแซงก่อนบ่
เออ
เออปล่อยปล่อยมาแซงก่อนพุง ปล่อยเขาแซงมาก่อน น้องนี่เข้าไปอีกลึกก่อน ถึงที่หมายแล้วนะครับเด็กๆ ขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ห่างจากน้ำปิงเป็นกิโลเลยนะครับ เป็นกิโล ยังถูกน้ำท่วมเลย ดูดูรถหลายๆกันนะครับ
รถไฟ
ดูรถหลายๆกันเลย
ครับ
เสียหาย เสียหายนักขนาดครับ ครับผมอันนี้ก็มาส่งเด็กๆนะครับระวังรถนะครับ โอเคครับผมถึงที่หมายแล้วนะครับ สำหรับเด็กๆผมขออนุญาตนะครับลงไลฟ์กำเดียวนะครับเดี๋ยว ขึ้นไลฟ์ นะครับ เพื่อติดตามเพื่อได้ชมได้พอกันไหมนะครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
รถฉันกลัวรถฉันเป็น
กลับมาอีกรอบครับ
มันไม่ต้อง
กลับมาส่งคนครับ อันนี้ถ่าเทียบรถมาถ่าเทียบเรือเนี่ย